ที่นี่มัน มีห้องของจิตใจไม่ใช่เหรอ ทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ปกติแล้วในห้องของจิตใจจะสามารถอยู่ได้แค่ตัวตนใดตัวตนหนึ่งเท่านั้น เพราะไม่งั้นก็จะหายไปทั้งคู่ เพราะความบิดเบือน
ใช่ ฉันรู้ เพราะงั้นฉันจะรีบพูดในสิ่งที่ฉันต้องพูดกับเธอ
สิ่งที่อยากพูดกับหนูเหรอ อะแต่จริงๆ หนูก็มีคำถามมากมายเลยที่อยากจะถาม เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาที่คุณได้ใช้ชีวิตในช่วงปีหนึ่ง ที่โรงเรียนนี้นะ แบบว่าหนูอยากรู้ว่าที่ผ่านมาคุณทำตัวยังไง ใครบ้างที่สามารถเชื่อใจได้ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกตัวเองเปลี่ยนแปลงบ้างไหม แล้วก็เพราะอะไรถึงทำให้คุณต้องกลับมาที่ห้องจิตใจนี้ในตอนนั้นล่ะคะ
ทุกคำตอบเธอจะหาได้เองในสักวันหนึ่ง เธอไม่จำเป็นต้องหาคำตอบกับฉันหรอก ฉันเชื่อว่าเธอจะหาคำตอบที่เธอนั้นต้องการได้แน่ ส่วนเรื่องฉันเปลี่ยนไปไหม เธอคิดว่าไงล่ะ เหมือนที่ไอ้คาลิสบอกนั่นแหละ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยค่ะ หนูจะหาคำตอบนั้นได้ยังไงอะ
สักวันเดี๋ยวเธอก็รู้ เอาล่ะ พวกเรามีเวลากันไม่มากแล้ว งั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ที่นี่ที่ไหน ทำไมมืดไปหมดล่ะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าที่นี่ที่ไหน เพราะมันไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือ หลังจากนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้เจอกันและได้คุยกัน
เอ๊ะ ครั้งสุดท้าย ทำไมถึงครั้งสุดท้ายเหรอคะ ทั้งที่คุณก็สามารถเรียกหนูมาที่ห้องจิตใจได้ถึงแม้ว่า จะมีเวลาจำกัดก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้หนูสบายใจขึ้นนะคะที่ได้เจอคุณ อีกอย่าง ที่นี่ทั้งมืดแล้วก็น่ากลัว เรารีบออกมาจากที่นี่ดีไหมคะ
ไม่ต้องกลัว เพราะตอนนี้พวกเราสามารถสัมผัสกันได้ สถานที่นี้ก็ไม่มีกระจกหรือพวกโซ่ที่คอยปิดกั้นพวกเราไว้ ถึงแม้ว่าจะชั่วคราวก็ตาม จริงๆแล้วที่เรียกมาเพราะฉันจะมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ครั้งสุดท้ายที่ว่านั้นหมายความว่ายังไง หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ความหมายที่ว่านั่นก็คือฉันจะหายไปตลอดกาลนั่นแหละ
หายไปตลอดกาลเลยเหรอ ได้ยังไง ทำไมอะ
ฉันจะลบตัวตนทิ้ง และจะสลายไปตลอดกาล
ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนั้น เป็นเพราะว่าติดอยู่ที่นี่เหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น ตอนนี้เราน่าจะสลับตัวตนกันได้แน่ๆ แล้วคุณก็จะสามารถออกมาใช้ชีวิตได้แบบเดิม ส่วนหนูก็จะอยู่ที่นี่เอง เพราะหนูก็ไม่อยากออกมาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำเพราะงั้นล่ะ เรามาสลับตัวตนกันเถอะนะ
ใจเย็นๆ แล้วฟังฉันก่อน จะไม่มีการสลับตัวตนอะไรกันทั้งนั้น เพราะฉันไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้อีกแล้ว ฉันตัดสินใจมาแล้ว ฉันสามารถเรียกเธอไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วย เพราะงั้นใจเย็นๆแล้วฟังหลังจากนี้ให้ดี เวลาเจอปัญหา ก็ให้มุ่งหน้าสู้เสมอ เธอไม่ต้องกังวลอะไร ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว พวกเราสองตัวตนก็คือคนเดียวกันนะ
คนเดียวกัน
หมดเวลาแล้วสินะ ขอโทษนะฟูงุ แต่มันถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ ถ้าฉันไม่ไปตอนนี้ ตัวตนที่แท้จริงของเธอก็จะหายไป และพลังของเธอก็จะไม่คงที่ ถึงเธอจะจำอดีตไม่ได้ แต่เธอต้องจดจำปัจจุบันให้ดี เพราะหลังจากนี้เธอจะไม่มีฉันแล้วนะ
ไม่เอานะ ขอร้องเลยอย่าทิ้งหนูไป หนูไม่เหลือใครแล้ว คนที่อยู่กับหนูมาตั้งแต่พี่คาจิกิตายก็มีแค่คุณเท่านั้น มันต้องมีวิธีสิ วิธีที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันไปตลอดนะ
ฟูงุ เธอรู้ตัวไหมว่าเธอไม่ได้หันไปมองคนข้างหลังเธอเลย เธอยังมีอาจารย์หอมจิมบ้านั่น และเพื่อนๆของเธออีกเยอะแยะ ฉันเห็นเธอยิ้ม ฉันเห็นเธอหัวเราะ และเห็นมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ไม่ หนูมันขี้ขลาด หนูมันอ่อนแอ หนูไม่ได้เข้มแข็งแบบคุณเลยด้วยซ้ำ
เหตุผลที่ฉันเลือกที่จะหายไป เพราะว่าฉันได้เข้าใจแล้วว่า จริงๆแล้วตัวเธอเองที่สร้างฉันขึ้นมา เพราะเธอแค่คิดว่าเธอขี้ขลาด เธอไม่สามารถทำอะไรได้ เธอไม่เข้มแข็งเหมือนกับฉัน แต่รู้ไหม ตัวฉันก็คือตัวเธอนั่นแหละ พวกเราคือคนเดียวกัน เธอแค่ไม่ยอมรับความจริง เธอสับสนกับความรู้สึกของตัวเธอเอง เธอเลยเลือกที่จะแบ่งตัวตน นิสัย อารมณ์ออกมาเท่านั้น เพราะเธอไม่รู้ว่าจะทำยังไง เธอไม่รู้ว่าจะใช้นิสัยไหน อารมณ์ไหน จริงๆแล้วตัวฉันก็คือตัวเธอมาตั้งแต่แรกนั่นแหละ แบมือสิ ฉันมีสิ่งที่อยากจะพูดกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนี้เธอต้องสู้ด้วยตัวของเธอเอง ยอมรับความจริง และยอมรับผลกระทบต่างๆที่จะตามมา ฉันดีใจนะ ที่ฉันได้มีโอกาสออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น เป็นความรู้สึกที่ดี และมีความสุขมากๆเลยล่ะ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เธอก็จะสามารถผ่านมันไปได้ เพราะเธอเป็นคนที่เก่ง ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่กับเธอเสมอ เพราะฉันก็คือเธอ ลาก่อนและขอบคุณนะ ฟูงู ฉันจะคิดถึงทุกคนตลอดไปเลย
ไม่จริง ใช่ไหม ฉันสร้างอีกตัวตนขึ้นมาเพราะฉันสับสนกับความรู้สึกตัวเองงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ไม่ต้องห่วงนะ หลังจากนี้ ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อฉันและเธอ